วันนี้ไปทำแผ่นแป้งตอติญ่ากันค่ะ มีหลายคนถามกันเข้ามานะคะ ว่าอยากได้สูตรแป้งเดี๋ยวพาไปทำค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปในภาชนะค่ะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็น้ำมันพืช ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตอนที่เราใส่น้ำร้อนนะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะคนไปจนกว่าแป้งของเราจะอุ่นเลยนะ คนไปแบบนี้ค่ะ หลังจากที่แป้งของเราอุ่นนะ แล้วเราจะเอามือมานวดค่ะ ค่อยๆใช้มือนวดไปแบบนี้นะคะ นวดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ นวดไปเลย เราจะนวดไปจนกว่าแป้งของเราจะไม่ติดมือไม่ติดขอบชามนะ นวดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆนวดไปเห็นไหม อันนี้ก็เริ่มจะได้แล้วนะคะ แต่นวดไปอีกนิดนึงค่ะ นวดไปสักพักหนึ่ง ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะทุกคน ได้แป้งแบบนี้เสร็จแล้ว เราจะพักแป้งไว้นะคะ สามสิบ นาทีค่ะ ไปดูกันค่ะว่า สามสิบ นาทีผ่านไปแป้งของเราเป็นยังไงนะ มาเช็คกันเลยค่ะ นี่เลยคือแป้งที่เราพักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีความยืดหยุ่นแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จปั๊บ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาปั้นเป็นก้อนค่ะ วันนี้เราทำได้ทั้งหมด ห้า แผ่นนะคะ ได้ ห้า ก้อนค่ะ เอามาคลึงๆให้เป็นลักษณะกลมๆแบบนี้ค่ะ ทำไปจนหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามารีดกันเลยค่ะ เวลารีดนะ เราจะเอาเขามากดให้เป็นเป็นแบนแบบนี้ โรยแป้งหน่อยนึงนะคะ โรยแค่นิดหน่อยพอค่ะ เรายังไม่โรยเยอะนะ แล้วเราก็จะค่อยๆรีดไปเลยค่ะ แบบนี้เลย รีดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะรีดไปจนกว่าจะได้ความบางที่เราต้องการนะ รีดไปค่ะ รู้สึกว่าเริ่มรีดยาก โรยแป้งอีกหน่อยค่ะ แบบนี้ตามตามเหมือนในคลิปเลยค่ะ ค่อยๆรีดไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะ ค่อยๆทำไปนะ ตอนรีดแป้งใจเย็นๆหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าบางครั้งอาจจะรีดยากหน่อยนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยรีดแป้งนะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ความบางของเขาประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนกว่าแป้งของเราจะหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราทำจนหมดแล้วแป้งของเราก็จะได้ประมาณนี้นะ ทุกคนเห็นไหม ความบางประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเราจะเอาแป้งของเราไปจี่ในกระทะเลยนะ ก่อนที่จะจี่ในกระทะทาน้ำมันหน่อยค่ะ เช็คว่ากระทะของเราร้อนหรือยัง ถ้ากระทะร้อนแล้วนะ ใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็กลับด้านแบบนี้ค่ะ สังเกตเลยนะคะ ถ้าเกิดแป้งของเราสุกนะ แป้งของเราจะใสขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเริ่มใสแล้วค่ะ เห็นไหม ขอบๆเขาไหม เห็นไหม แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะจี่ไปจนกว่าแป้งของเราจะมีความเหลืองนิดหน่อยนะคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เหมือนในคลิปเลยนะคะ ทำไปค่ะแบบนี้เลย เห็นไหม ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ทำไปจนหมดเลยนะคะ แล้วไปดูแป้งกันค่ะ นี่คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแป้งของเราจะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน แป้งของเราจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ เอาไว้ทำเคบับคืออร่อยสุดๆเลย สำหรับอัตราส่วนเดี๋ยวเราจะให้ในคอมเมนต์นะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ